Some days I'm not myself. There's no one I can turn to.
สวัสดีครับ มาลุยกันต่อเลยครับกับ part ที่ 6 ของ ANK United ครับผม ใน part นี้นะครับก็จะมีเตะทั้งหมด 2 เกมนะครับ หลังจากที่เราผ่านตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์มาแล้วนะครับ ก็เกมแรกใน part นี้ครับผมก็จะเป็นเกมฟุตบอลถ้วยปาป้าจอนโทฟี่นะครับผม เราจะเป็นทีมเหย้านะครับ เปิดบ้านและการมาเยือนของชาลตันแอตแลนติกนะครับ และอีกเกมครับเกมที่ 2 เดี๋ยวไปดูกันหน่อย เกมที่ 2 เราจะเป็นเกมเยือนนะครับผมจะเป็นเกมในลีกนะในลีก 2 จะพบกับวอลเซล FC นะครับไม่รู้ว่าผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่า ทีมนี้ดูคุ้นๆอยู่นะโลโก้คุ้นๆครับผมเหมือนเคยเห็นผ่านตามาอยู่ โอเค ตอนนี้ก็มีจดหมายเข้ามาอยู่ 2 ฉบับครับ ลองไปดูกันหน่อยดีกว่าว่ามีอะไร ก็ดูฉบับที่ 2 ก่อนเนาะอ๋อเป็นการเขาเรียกว่า deadline ครับปิด transfer นะครับผมก็โอ้โหอันนี้คือรวม all league อ๋อรวมทั้งหมดนะครับผมใช้ไปกว่าเท่าไหร่อะพันกว่าล้านครับผมอันนี้คือรวมทั้งโลกนะ all league เลย แล้วก็อีกจดหมายหนึ่งครับเป็น young player นะครับผมเป็น youth โทษทีครับเป็น youth squad นะครับผมก็เป็นนักเตะ academy มีใครที่ <laughs> มีแววบ้างวะ โห ไม่มีแววเลยครับ ถ้าดูดีสุดก็น่าจะเป็นจอห์นสันครับผม แฮร์รี่จอห์นสันเซนเตอร์ฮาร์ฟนะครับผม อายุ 15 ปี ส่วนสูง 6 ฟุต 5 ด้วยนะครับ Overall Rating อยู่ที่ 55 ครับผม Potential นะครับ อยู่ที่ 72ถึง90 เลยนะครับผม โอ้โห ลิ้นพันเนี่ยตัวที ก็เป็นเซนเตอร์ฮาร์ฟเท้าซ้าย skill move 4 ดาว weak foot 3 ดาวครับ เกมรุก low นะครับผมเกมรับเป็น high เฮ้ย น่าสนใจว่ะ ดูครับดูตรงที่stat ข้างใน เฮ้ย ถือว่าเยอะเลยนะครับผม จริงๆ เยอะจัด6ฟุต5แต่sprint speed 69 อ่ะ ถือว่าเยอะนะ แล้วเจอacceleration ครับผม 72 ความแข็งแกร่ง 73 เฮ้ย น่าสนใจครับตัวนี้ เซ็นไว้เนาะ15 ปีเซ็นได้หรือยัง ยังครับเอ้ยได้แล้วนี่ promote to senior team โอเค ไปครับผม ต้องเอา โอ้โห ไม่ได้อายุไม่ถึง มันต้องเซ็นตอน 15ป่ะไอ้ตอน 16ป่ะใช่ไหมโอ้โห เสียดายอ่ะ ไม่เป็นไรครับ งั้นเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันเนาะ แต่น่าสนใจจริงๆครับ จอห์นสัน จอห์นสันครับ จอห์นสัน โอ้โห เป็นน้ำมัน <laughs> เป็นน้ำมันจุดเลยกู มาครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ เห็นมีน้องคอมเมนต์มาบอกว่า พี่เปลี่ยนเบอร์ให้โจอาเลนหน่อย ตอนนี้โจอาเลนผมใส่หมายเลข 19เนาะ ผมก็ลืมครับผม น้องบอกอยากให้ไปใส่หมายเลข 21 ผมไม่แน่ใจว่าหมายเลข 21 มีคนใส่หรือยัง มีแล้วครับผม เป็นสกอตโมโลนี่อ่ะ ไม่รู้จักครับผม เปลี่ยนเลย ทับไปครับ ตัวนั้นน่าจะไม่ใช่ตัวหลักของเรา ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเบอร์ แล้วหลังจากนี้ผมจะไม่เปลี่ยนเบอร์ให้ใครแล้วนะ ถ้าจะเปลี่ยนก็คือรอให้เป็นช่วงตลาดนักเตะ หรือไม่ก็ปิดฤดูกาลครับผม เราจะเอาแบบสมจริงนะครับผม แต่ก็เปลี่ยนไปแล้วนะ พูดไปทำไมก็ไม่รู้ มาครับเกมแรกครับผมเกมนี้ครับเราจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของชาวตันแอตแลนติกครับอย่างที่บอกนะในฟุตบอลปาป้าจอนโทฟี่นะครับก็เกมนี้ครับเราก็ยังอยู่ในระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูก็ยังเป็นเบโกวิชครับเกมรับครับผมฝั่งซ้ายเป็นแบสสมิธนะครับผมเซนเตอร์คู่เป็นเบิร์กยืนคู่กับอีวานโนวิชครับแล้วฝั่งขวาเป็นโมโซนะครับผมเกมรับครับมิดฟิลด์ตัวรับนะนัดนี้ใช้เป็นแม็กเบิร์ดนะครับมิดฟิลด์ตัวกลางตัวเชื่อมเกมก็เป็นอิเนต้าปีกซ้ายขวาครับเป็นมิโตมะแล้วก็เปริสตี้ครับมิดฟิลด์ตัวรุกนัดนี้ครับใช้เป็นฟองลิเบอรี่นะครับชนาธิปไม่ฟิตครับและหน้าเป้าครับเป็นเควินพินโบเต็งครับ
Well, what a game we have in store for you today.
มาครับตอนนี้ก็ลงมา warm up กันแล้วครับผมสำหรับนักเตะของเราก็กล้องจับมาที่ฟองลิเบอรี่ครับเกมนี้ก็น่าจะเป็น key man ของทีมนะครับสำหรับฟองลิเบอรี่ ทางด้านของชาวตันนี่ <laughs> อย่างที่เห็นครับหน้าไม่คุ้นเลย โอเคเกมในวันนี้ครับก็เป็นเกมในบ้านครับอย่างที่บอกครับเตะที่สนาม ANK Stadium ครับผม นี่เลยครับเป็นทาวปาร์คนะครับรอบ group stage นะครับรอบแบ่งกลุ่ม ก็ใน part ที่แล้วได้บอกไปแล้วนะว่าในกลุ่มเรามีใครกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราดูบรรยากาศการเดินลงสนามสักหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยไปลุยครับคงไม่ดู line up นะเพราะผมบอกไปแล้วก่อนที่จะลงสนามครับผม นี่ครับผม Player to watch ครับผมฟองลิเบอรี่อายุ 37 ปี เห็นมีน้องแซวบอกว่าทีมคนแก่เขาเรียกว่ากาลาติกอส เคยดูว่ากาลาติกอสโบตันอะยุคแบบเอาแต่ตัวดังๆที่แก่ๆแล้วมารวมครับเราก็อารมณ์คล้ายๆนั่นครับผม <coughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยครับผมไม่เสียเวลา นี่ครับยังจับมาที่ฟองลิเบอรี่ครับ key man คนเคลียร์ของเราครับก็จะเป็นเควินพินโบเต็งครับมีน้องแนะนำกองหน้าแล้วก็กองกลางมาเยอะอยู่นะแต่ <laughs> หมดตลาดนักเตะแล้วว่ะเดี๋ยวไว้รอบหน้าแล้วกันนะ ตอนนี้ลุยกันก่อนครับอ่ะ ลิเบอรี่ เนต้าโอ้โหจะรอเพื่อนขยับไม่มี เอ้ยเห็นแล้วอินตาวิ่งโอ้โหลึกไปครับโอ้โหแบทสมิธ สวยยังไง วินพินโบเต็งไม่มีใครเข้าแล้วปั่นโอ้โห กระแทกคันดังเม้งเลยครับผม ดูครับไม่มีใครเข้าโบเต็งปั่นเองนะครับปั่นด้วยขวาครับโอ้โหบอลไม่พุ่งครับ บอลมันย้อยลงแล้วโอ้โหกระแทกคานออกไปครับผม เกือบได้ครับเป็นการทักทายครั้งแรกของ ANK United ยังไงครับเปริสตี้เห็น ไม่ได้ปะ โยกแล้วจ่ายเพโบเต็งเรียบร้อยสิครับผมโอ้โหเก็บเรียกชื่อผิด สวยงามครับโอ้โหเป็นจังหวะเกมรับเขาถอยลึกครับผม ดูครับนาทีที่ 24 ขึ้นนำแล้วครับ มาดูภาพช้ากันเนี่ยครับจังหวะเนี่ยตอนแรกผมจะซัดเลยแล้วกดโอ้ยเกือบไม่ได้แล้วแต่กลายเป็นว่าดีครับผมดูดิไม่มีตัวประกบเควินพินโบเต็งเลยครับ โอ้โหโล่งๆอย่างนี้ครับจะไปพลาดได้ไงครับ เรียบร้อยครับ1-0เฮ้ยโอ้โห สมิธไม่ได้แล้ว โอ้โหมีโอกาสซัดเหมือนกันครับผมชาลตัน แต่บอลเหมือนจะไม่ตรงกรอบครับ มีภาพช้าไหมดูภาพช้าหลุดมาแล้วโอ้โห ซัดบอลหลุดออกนอกกรอบไปครับ วิลเลียมนี่ไงเอาจะสวนกลับไปครับลิเบอรี่พาบอลไปลิเบอรี่เห็นแล้วมิโตมะ มาครับมิโตมะตัวตัวมิโตมะตัวตัวไปได้ เอาบอลลิเบอรี่
Here's Ribery.
แทงโอ้โหนิดเดียว
The alarm bells were sounding.
โอเคไม่เป็นไรครับถอยเกมรับครับ
For stoppages.
โอเคตอนนี้นาทีที่45แล้วนะครับทดเวลาบาดเจ็บในช่วงครึ่งแรก1นาทีครับ ถ้าพูดผิดไปก็ขออภัยด้วยครับไม่ได้นอนเลยช่วงนี้
For the first half here.
โอเคครับ ครึ่งแรกจบที่1-0ของ ANK United ครับผม
Most fans would be pretty happy with this man's
เป็นเควินพินโบเต็งนะครับมีโอกาส2ครั้งครับได้1ประตู ถือว่าโอเคครับดี มาครับผมมาต่อกันใน45นาทีหลังกันครับมาดูกันว่าชาวตันแอตแลนติกครับจะแก้เกมมายังไงครับโอ้โห เฮ้ยโอ้โหแล้วเปลี่ยนแกน ส่วนใหญ่ทีมแบบที่เจอกับผมแม่งครึ่งหลังแม่งเล่นบอลเปลี่ยนแกนหมดเลยอะ เห็นแล้ว early cross มาโอ้โหฟอร์เบอรี่โอ้โหล้ำหน้าไปด้วยครับ โอ้โห ดูจังหวะ early cross ครับของเปลิสตี้ครับโอ้โห VAR
The ball effectively.
เฮ้ยโอ้โหเปิดปั้นครับฉลับไปดิโอ้โห ริเบอรี่อุตส่าห์วิ่งทำช่องครับผมใส่ดำไปหน่อย ดูครับจังหวะปั่นแล้วโอ้โหเต็มหน้าครับผม เห็นแล้วสวยมาก ริเบอรี่โอ้โหไม่ได้ครับแทงต่อ โอ้โหไม่ได้อะ โมโซ่ก็ได้โมโซ่โยกไปเสาไกลโอ้โหไม่ได้ โอเค จับบอล
Iniesta.
เดี๋ยวต้องไปปั่นครับโอ้โหเข้ามือผู้รักษาประตู
Well, they've given him too much space.
ตำแหน่งมั่วตำแหน่งมั่วใช่ไหมแล้ว เป็นเบโกวิดโอเค ยืนตำแหน่งมั่วครับเมื่อกี้ เกือบโดน
To the final 20
โอเคบอกได้เป็นเปริสตี้ เห็นแล้วไปครับเห็นแล้วโมโซ่เห็นตัวไกล จับก่อนแล้วมาเลียดโอ้โหไม่ถึง มิโตมะไม่ทันครับผม อินเนต้าให้มิโตมะ รอแบทสมิธครับแล้ว รอเพื่อนเขาฮอตครับ early cross เข้าไปแล้วเป็นนี่ไงครับเควินพินโบเต็งครับประตูที่2ของตัวเองในเกมนี้ โอ้โหเจาะตรงกลางไม่ได้ครับผมให้แบ็คขึ้นมาเปิด โอ้โหดูครับ
Well, as we see again,
นี่ครับตัดเข้าในแล้วแทงออกให้แบ็คครับแล้วก็ early cross เข้ามาเป็นโอ้โหดูยิงใส่ก้อยเลยไม่เข้านี่มีต่อยอ่ะ
it's an absolute
โอ้โหดูครับผม ซัดโอ้โหผ่านเท้าไปนิดเดียวครับ นี่ โอ้โหลิ้นพันเลยผมโอเคไม่ออกไม่ออก โอเคให้มิโตมามา
And options in the
เปิดเฮ้ยโอ้ยสวยแล้ว ยังไง โอ้โหสบายเลยครับอย่างนี้
Let himself Watson.
จิ้มอุ้ยไม่ได้สวยแล้วโอ้โห นี่ครับผมวัตสันครับผม
Well, speculative.
ได้กดครับโอ้โหเล็งเสาแรกครับแต่บอลไม่ตรงกรอบครับผม ไม่คิดจะเช็คสักหน่อยเลยเบลวิด โอ้โหไม่มีตัวขยับให้ผมเลยวะเล่นโคตรยากอะ ดูดิ <coughs> ผมไม่รู้ผมจะปรับไงมันยืนอย่างเงี้ย มีใครพอจะมีความเห็นไหมครับโอเคจบเกมครับผม อย่างที่บอกไปครับมีใครพอจะมีความเห็นไหมว่าจะปรับยังไงให้นักเตะเคลื่อนที่ครับนักเตะผมมันยืน เขาเรียกว่าไงมันยืนอยู่กับที่อย่างเดียวเลยมันไม่วิ่งให้ผมเลยครับหรือว่ามันเป็นที่อายุมันด้วยก็ไม่รู้นะ โอเคครับหลังจากจบเกมแรกไปครับผมมีเวลาพักเพียงแค่3วันครับก่อนที่จะเตะเกมที่จะพบกับวอลเซลเอาไงดีวะมาเรามาดูกันที่ training กันหน่อยเนี่ย3วันมันไม่พอครับผมสำหรับผมมันน้อยมากเนี่ยแล้วเดี๋ยวเตะกับไอ้วอลเซลเสร็จใช่ป่ะก็จะมีเวลาพักอีก2วันครับก็จะเตะต่อเลยโอ้โห3วันนี้ที่เขาตั้งไว้ก็จะมี Recovery ใช่ไหมมี Training แล้วก็ Leave เอาไงดีวะผมอยากให้นี่ครับผมให้พักกลับมาพักก่อนดีกว่าให้พักก่อนแล้วก็มา Recovery วันนี้ครับแล้วก็ซ้อมก่อนแข่งครับผมอาจจะเป็นซ้อมเบาๆครับไม่รู้ว่าโค้ชจะจัดยังไงโอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปทำตามตารางกันโอเคเฮ้ยมี scout เข้ามาครับผมเหมือนจะเป็น scout ของทีมคูใช่ปะเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่ามาดูกันที่จดหมายครับทีมคูเห็นมีน้องแนะนำมาผมก็อยากได้นะจริงๆอ่ะนี่มีทีมคูมีวิวแจ็คเคลเนนครับแล้วก็ของไอ้นั่นอะซิมิคาร์ดอ่ะเฮ้ยน่าสนใจซิมิคาร์ดนี่อยากได้นะดูแล้วน่าสนใจมากทีมคูราคาอยู่ที่3ล้านเขาน่าจะไม่ย้ายมาหาเราหรอกดูจากทรงแล้วแล้วก็ซิมิคาร์ด12 ล้านโอ้ stat 76อยากได้ครับอยากได้มากซิมิคาร์ดแล้วก็จะเป็นวิวแจ็คเคลเนนครับลูกชายของแจ็คเคลเนนที่เคยเล่นให้กับโบตันใช่ไหมโหไม่ค่อยมีอะไรครับแต่ถ้าเล่นลีกเราก็ได้อยู่นะพวกนี้ก็เป็น scout ครับที่เขาไปหามาให้เราก็ไม่ค่อยมีใครน่าสนใจมีดีแลบ <coughs> ดีแลบมันไม่รู้จะมาทำอะไรครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าเกมลุกผมก็น่าจะได้แล้วนะสำหรับผมนะแต่ก็ยังอยากเสริมครับ อยากเสริมตัวแบบวัยรุ่นบ้างแล้วอ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันช่วงกลางฤดูกาลแล้วกันว่าจะมีเงินเสริมเปล่า โอเคครับหลังจาก training เสร็จใช่ไหมก็มาลุยกันต่อเลยครับโอ้โหช่วงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเลยเว้ยมันมีแต่เริ่มมีแต่การแข่งละ ผมไม่รู้ว่าผมต้นคลิปผมบอกไปหรือยังนะผมว่าผมอาจจะลืมคือผมคิดว่าผมจะทำการข้ามไว้ในแมตช์ที่แบบเจอกับทีมเล็กๆอย่างเงี้ยอย่าง2ทีมเนี้ย3ทีมเนี่ยพวกเนี้ยที่ผมแทบจะไม่รู้จักเนี่ยผมอาจจะข้ามไปให้หมดครับผมเพื่อที่เราจะไปเตะในเกมที่เจอกับทีมใหญ่ๆหน่อยอย่างโบตันอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ไอเนี่ยไอหน้าสิงโตอ่ะผมจำชื่อทีมไม่ได้นั่นแหละก็ประมาณนี้ครับผมเพื่อที่เราจะได้จบฤดูกาลไวๆด้วยครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เหมือน Start 11 อะไรของเขาวะ มีนักเตะไม่พร้อมเหรอ เดี๋ยวเราไปดูหน่อยมีอะไรเกิดขึ้นครับ มีนักเตะติดทีมชาติ เฮ้ยโจเลนยังติดทีมชาติอยู่เหรอ โจเลนติดทีมชาติครับผม โอ้โห แล้วเอาใครลงแทน กลางรับก็ต้องเป็นเบิร์ดแล้วแหละ แม็กเบิร์ดลงไปแทนครับ แล้วก็สำรองอ่ะ เอานี่ไป แล้วก็ประตู เฮ้ย ประตูสำรองติดทีมชาติด้วยอ่ะ มันทีมชาติอะไรวะตัวเนี้ย ไม่มีขึ้นบอกว่ะ อุ้ยผมมีนักเตะทีมชาติในทีม2คนเลยครับนี่ก็ถือว่าโอเคนะถ้าอย่างเงี้ย น่าจะเก็บไว้ได้ครับไอเนี้ยไอ stat 64เนี่ยประตูอ่ะ เป็นสำรองเบโกวิดได้เลยถ้าอย่างนี้ ส่วนโจเลนก็เป็นตัวหลักของเราอยู่แล้วเนาะ โอ้โหแล้วดูตัวก็ไม่ค่อยฟิตด้วยครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปจัดตัว rotation กัน และนี่ครับผมคือนักเตะที่ผมจะใช้ในนัดนี้นะครับผมก็โอ้โห rotation ยับเลยครับดูดิ เควินพุมเต็งครับที่ยิง2ประตูในนัดที่แล้วครับไม่ฟิตครับไม่ผ่านความฟิตก็ให้เป็นสำรองไปครับเฟลิสตี้ก็สำรองครับผมแบสสมิธสำรองส่วนฟองลิเบอรี่นี่ไม่เอาไปเลยครับฟองลิเบอรี่ไม่ไหวครับแก่เกินละก็ให้พักดีกว่าครับกับอินเนต้าแล้วก็โมโซ่3คนนี้คือไม่เอาไปเลยนะให้พักอยู่บ้านดีกว่า โอเคก็มาดูครับ11ตัวจริงที่ผมใช้นะมีใครกันบ้างครับผู้รักษาประตูครับเป็นเบโกวิชเหมือนเดิมนะครับเกมรับในวันนี้ครับฝั่งขวานะใช้เป็นดันแคนนะครับฝั่งซ้ายเป็นเอริกคานเซนเตอร์คู่ครับก็ยังเป็นคู่เดิมครับผมคือเบอร์กับอีวานโนวิชครับผมตัวรับวันนี้ครับใช้เป็นแม็กเบิร์ดนะครับเพราะว่าโจเลนติดทีมชาติครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวกลางครับตัวเชื่อมเกมเป็นซาเวด้านะฝั่งซ้ายเป็นมิโตมะครับฝั่งขวาเป็นซองนะครับผมมิดฟิลด์ตัวรุกนัดนี้ครับชนาธิปสรงกระสินธ์ได้กลับมาลงเป็นตัวจริงแล้วนะครับแล้วก็หน้าเป้าครับนัดนี้ใช้เป็นโอเนวูนะครับผมคิดอยู่เหมือนกันครับว่าจะเอาเจมาแทนชนาธิปครับผมแมตเจตัวเนี้ยแต่มันก็ความฟิตพอๆกันนะดูดิผมก็เลยคิดว่าใช้ชนาธิปแหละแล้วเดี๋ยวครึ่งหลังอาจจะเปลี่ยนเอาแมตเจลงมาครับเพื่อที่จะพักชนาธิป
We simply have to focus on this man in a rich vein of form.
ชนาธิปกดไป5ประตูแล้วเหรอในลีก
Number one Can he do it again?
เห็นว่าเมื่อกี้มันขึ้น
EA
เขาเรียกอะไรขึ้นกราฟิกขึ้นมาชนาธิปกดไป5ประตูแล้วอะ โอ้โหแต่หน้ามึงธนวัฒน์ชัดๆเลย
The weather forecasters
โอเคเกมนี้ครับเป็นเกมเยือนนะครับผมออกมาเยือน
exactly.
วอลเซลครับผม
I'm Derek Ray,
เกมนอกบ้าน
commentary position.
ก็ผมว่าน่าจะหนักอยู่นะเพราะ
Lee Dixon to
ผมรู้สึกว่าในภาคเนี่ยทีมไหนที่เป็นเจ้าบ้านจะเล่นง่ายกว่าครับ
you live
เหมือนมันมี buff ของมันอะ
coming up.
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะจริงไม่จริงนะโอเคก็ line up ของเราเราก็รู้กันแล้วเนาะก็มาลุยกันเลยดีกว่าครับผม
Being here, the players will feel the same, I'm sure. Fast start,
ไอชุดสวยว่ะชุดเหมือนลิเวอร์พูลเหมือนกันนะดูอย่างเงี้ย
straight from the off.
แค่เสื้อนะ นี่ครับผมเฮ้ยสวยสวยถ้ามันเป็นชุดสีแดงทั้งตัวจะสวยมากเลย มาครับมาไม่เสียเวลา ลุยกันดีกว่าครับต้องการ3แต้มครับ
Begins.
เข้ากลางโอ้ย สวยวะ
Patient build-up at the moment.
นั่นแหละมีตัวเดียวเฮ้ยแล้ว
To the box.
นี่ไงเบิร์กโอเค
Decent reading.
เฮ้ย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  เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเขาขึงผมไม่ได้บุกเลย
Always difficult to.
โยกแล้วมิโตมะวิ่งเอาแล้วครับมิโตมะ ตัวครับมิโตมะโยกแล้วมิโตมะปั่นครับลูกเก่งแล้วโอ้โห
But not quite on the target.
เกือบครับผมจังหวะทักทายครั้งแรกของเราครับผม ดูปั่นด้วยขวาของมิโตมะครับบอลเลี้ยวแล้วมันหลุดออกนอกกรอบไปครับโอ้โห เกือบได้ลุ้นครับผม
From Alan McInally along the way.
แทงออกมา ไปครับดันแค้นดันแค้นเอ้า โอ้โห เอ้ยยังได้อยู่ ได้อีกไหมดันแค้นไม่ได้แล้วครับโอ้โห นัดนี้ได้แปลกๆว่ะ อ๋อเก็บรับก่อน
Advantage of the situation.
เบิกมาเอง
Chances on.
เบิกบีบครับเบิกบีบแล้วโอเคติดบล็อกอินานวิทแล้วโอ้โหเกือบครับ
Attacking football.
จะโดนแหล่ไม่โดนแหล่อยู่แล้วครับโอ้โหสวนกันไปสวนกันมา จังหวะแปรจังหวะนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับผม สวย
Well, they keep working away, looking for an opening.
โอเนบู
Songkrasin.
ชนะให้สวยอย่างนี้จะไปเหลืออะไรล่ะครับโอ้โห ซอง โอ้โหเป็นจังหวะเก่งของทีมนะครับผมดึงมาซ้ายแล้วแทงออกไปขวาครับผม แต่ซองได้กดเรียบร้อยครับ1-0ครับผมเสียงผมเริ่มหายแล้ว <coughs> โอ้ยขออภัยจริงครับช่วงนี้เสมหะเต็มคออีกแล้วครับผม ดูครับจังหวะดีดง่ายๆครับแล้วเป็นซองได้ซัดกดโอ้โห มันไม่เบียด จะบอกว่าไงดีมันไม่มุมนะครับผมเหมือนประตูจะยืนตำแหน่งไม่ดีครับดูดิกดเข้ากลางประตูเลยครับ
Struggling with possession, really, but they won't
ให้ก่อนแล้วเบิ้ลต่อ
this game. And why?
ชนาธิปโอ้โหพื้นที่เปิดไปแล้วครับชนาธิปไปแล้วแล้ว ไม่ยิงเต็มข้อเลยดูโอ้โ
Ignacio
หแน่นไว้ชนาธิป
Songkrasin.
อ่ะยังไงครับแล้ว ให้คอร์สเข้ามาโอ้โหขึ้นไม่ได้ครับผม โอ้โหจอดตรงกลางไม่ได้ครับต้องออกริมเส้นไปคอร์สครับ
And maybe another advantage.
โอเคครับตอนนี้45นาทีครบแล้วนะครับทดเวลาบาดเจ็บในช่วงครึ่งแรก1นาทีครับ มาดูจังหวะนี้ครับอิวานโนวิชได้ขึ้นแล้วเรียบร้อยครับผมโอ้โห ประตูที่2ครับของทีม นาทีที่45บวก1ครับโอ้โห เป็นอิวานโนวิชครับขึ้นมาบ่อยมากครับทุกแมตช์เลยครับแต่ส่วนมากไม่ได้มงครับโอ้โหเกมนี้เปิดแม่นมากครับผม <laughs> กับผมคืออะไร ดูครับเป็นมิโตมะยกเข้ามาย้อยๆตัวประกบไม่อยู่แล้วขึ้นคนเดียวเลยครับโอ้โห จะไปเหลืออะไรครับจังหวะอย่างนี้ให้ดูอีกทีครับเทคโอ้โหเทคโคตรเตี้ยเลย ประตูปัดไม่อยู่ครับ โอเคแล้วก็น่าจะจบเลยหรือเปล่า กรรมการครับอาจารย์โอเคจบครึ่งแรกไปครับด้วยสกอร์ 2-0 ครับ
Fans will be the happier of the two leagues.
โอเค ได้จากลูก set piece ลูกหนึ่งนะครับผม อีกลูกหนึ่งเรายิงยังไงวะ
Forwards are likely to score, so you've just got to
<laughs> ลืม ผมลืมจริงๆนะ
game.
มาครับมาต่อกันใน 45 นาทีหลังครับโอเนวูกองหน้าของเราไม่มีบทบาทในเกมเลยครับ
And are ready now for the second half.
จังหวะเข้าฮอตก็ไม่ได้เลยนะ แค่นมาหน่อย จิ้มสวยไปครับสวนกลับไปแล้วชนาธิปชี้โอ้โหเกือบล้ำสองก็ได้ครับ สองเห็นตัวไกลสุดโอ้โหติดบล็อก
Fans are really going to love him.
เกือบครับเกือบ
Real pro.
มา มิตรมะ นี่ไงเราเป็นสองอีกโอ้โห ลูกเก่ง โอ้โหดูดิจังหวะอย่างนี้ผมทำได้บ่อยนะแต่มันยิงไม่เข้าเองครับรอบนี้ ไม่ได้จับก่อนครับ ดูครับไอ้นุของเราโอ้โหโคตรนู้นไม่ไอ้นุ เซ็งเลยครับ
2 minutes played.
เบิร์ดเห็นแล้วครับ
Canali keeping us right up to date.
ไม่ได้ได้อยู่แต่แมตเจแล้วซัดเลยติดบล็อกครับไม่ใช่บล็อกครับผมเป็นเซฟ พูดไปทั่วเลยนุโอเคหยิบเอ้ยได้ โอเนวูโอ้โหไม่ได้แล้ว ไอ้มันสวิตตัวให้ผมผิดอ่ะโอ้โหไม่เป็นไร รอเพื่อนวิ่งแล้ว เจได้ซัดครับเรียบร้อยครับประตูที่3ของทีมครับจากแมตเจ นาทีที่70โอ้โหลงมาได้9นาทีครับกดประตูให้กับตัวเองได้แล้วครับ ดูครับจังหวะค่อยๆเนี่ยครับดึงรอไม่มีตัวเข้าดูเห็นกองกลางปะ กับบอทก็เป็นเหรอที่แบบไม่มีตัววิ่งมาเข้าบอลครับมันโอ้โหว่างมากอ่ะ กลายเป็นเล่นง่ายมากอะครับไม่มีตัวเพจอย่างเงี้ย
A good effective pressure high up the pitch.
เสียบอลกลางสนามซาบด้ามา ซาบด้าพูดเหมือนกันยังไง ฮอเดนเอ้ยสวยป่ะแล้วติดเซฟครับโอ้โห โอเคไปครับไปครับได้อยู่ดึงก่อน ไปดิโอ้โหไม่วิ่งต่อนี่บู เกมลุกผมช้ามากเลยครับตอนนี้90นาทีครบแล้วนะครับผมทดเวลาบาดเจ็บ3นาทีครับ แล้ว เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรอ่ะ แฮนด์บอลเหรอ โอ้เสียแฮนด์บอลเฉยเลยครับโอเค มาครับนาทีสุดท้ายของช่วงทดเวลาบาดเจ็บในช่วงครึ่งหลังครับ แล้วมงยังไม่จบโอเคครบแล้วแล้วเรียบร้อยครับผม จบเกมครับ ANK United ครับออกมาเยือนและเก็บ3แต้มได้ครับผม โอ้โห ทีมเรามันเหนือกว่าไปแล้วอะ ตัวเตะก็เหนือกว่าเห็นอยู่แล้วครับผม โอเคครับ จบไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ 2 เกมใน part นี้ครับ แต่ก่อนไปครับเดี๋ยวเรามาดูตารางคะแนนกันหน่อยดีกว่าว่าเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ANK United ของเราครับอยู่อันดับที่ 2 ของตารางแล้วนะ มี 15 คะแนนครับผม ตามอันดับที่ 1 อย่างทันเมอร์ใช่ปะโลเวอร์อยู่ 1 คะแนนเองครับ แล้วเดี๋ยวเกมต่อไปครับเราจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของจ่าฝูงด้วย ก็คือถ้าเราชนะเราขึ้นจ่าฝูงแทนแน่นอนครับ 100%อยู่ที่เราแล้วตอนนี้ โอ้ยเราไปสะดุดเสมอซะเยอะนะ ถ้าผมไม่เสมอผมขึ้นจ่าฝูงนะผมสะดุดเสมอสัก3นัดแล้วอ่ะ แล้วก็แพ้ไป เอ้ยแล้วก็ชนะไป4ครับผม โอเค ไม่เป็นไรครับ ค่อยวัดกันต่อในเกมหน้าครับ เกมหน้าสนุกแน่นอนครับ ชิงอันดับ 1 ของตารางครับผม โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้ครับ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผม ก็ถ้าชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน part หน้าครับผม